เจ๊ มึงอาบน้ำเลยเจ๊ อาทิตย์นึงแล้วมึงไม่อาบไปหาดิ
สวัสดียามเช้านะคะ แม่ๆ คะ สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องสีดอน้องเพชรนะคะ วันนี้ก็เช้าวันที่ 17 นะคะ พฤศจิกายน 2566 วันนี้ก็เป็นวันที่น้องช้างนะคะ ชาวช้างพากันเตรียมตัวนะคะ ออกเดินทางไปร่วมทานโต๊ะจีนนะคะ ที่อนุสาวรีย์นะคะ อนุสาวรีย์ศรีณรงค์จางวาง ก็จะเริ่มขบวนแห่นะคะ ที่สถานีรถไฟนะคะ ที่เก่าที่เดิมนะคะ ตอนนี้ก็น้องช้างก็พากันอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แต่วันนี้อ้วนของเรานะคะ ซักแห้งนะคะ ช่วงเช้า <laughs> ซักแห้งทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะคะ แต่งตัวไว้แล้ว <laughs> ใส่แยงไว้แล้วนะคะ ใส่แยงไว้แล้ว เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะคะ ก็ไปตั้งขบวนนะคะ ที่สถานีรถไฟเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ แล้วก็แห่ไปที่อนุสาวรีย์นะคะ แล้วก็ทานโต๊ะจีนอยู่ที่อนุสาวรีย์เลยนะคะ วันนี้ก็เห็นหน้าเต็มๆ นะคะ หน้าเต็มๆ หล่อๆ ของลูกชายอ้วนนะคะ เมื่อวานก็พ่อควาญกับพ่อควาญสร้อยเพชรนะคะ ได้เขียนหน้าให้นะคะ ได้เติมหน้าให้ สีแดงทั้งหัวเลยจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แวะเวียนเข้ามาทักทายกันยามเช้าได้นะคะ แม่ๆ จ๋า แม่ควาญก็ไม่ได้ตามไปเนาะนะคะ ปีนี้แม่ควาญไม่ได้ตามไปนะคะ ปีนี้แม่ควาญไม่ได้ตามไป เพราะต้องอยู่เฝ้าร้านค้านะคะ ปีนี้เปิดร้านค้าก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ของอยู่เต็มที่นอนเลยนะคะ ก็เลยให้ไปแต่พ่อควาญนะคะ ไปแต่พวกพ่อควาญนะคะ ส่วนเรานะคะไม่ได้ไป เฝ้าเต็นท์นะคะ เฝ้าเต็นท์ ตูหนูเจ๊กยังไม่ได้ใส่แยงเลย เมื่อคืนอ้วนหลับเร็วมาก 2 ทุ่มหลับแล้ว นะคะ ตอนที่แม่ควานไลฟ์อยู่ตอนมืดเนี่ยก็คือ ยืนหลับนะคะ ยืนหลับ สงสัยเมื่อคืน สงสัยเมื่อวานน่าจะเหนื่อยนะคะ <laughs> เหนื่อยเร็ว
พ่อไม่อาบตั้งแต่วันมาวันแรกกับพ่ออะ <laughs>
ชุดนี้ตั้งแต่วันแรกแล้วเนาะนี่ชุดนี้นี่กางเก
อยู่บ้านก่อน2 วันแล้ว
งชมพูนี่หลายวันแล้วนะนี่ สวัสดีนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายได้ค่ะ โอ้นั่นโอ้ไม่ใช่เชือกตัวนั้นมันจะขาดเลย
เอาออกไหม กลับมาเดี๋ยวเอาออกเลยเป็น
เอาออกเลยนะ เอาออก
ปล่อยโล่งเลย
มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วมันไม่มีแดด ถ้ามันไม่ลงไม่เป็นไร มันลงแล้วมันเสียงดังมันตีกลัวเต็นท์มันขาดนะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายได้นะคะ ทักทายกันยามเช้าได้จ้านะคะ ตัวยนวลนวาควางหรอยิงตัดยังไง อาการเอาไปทำไปไหมพี่ ทำไปว่าเองขาย <laughs> สัก100 ถุง <laughs> พ่อพลายอยู่นิ่งมาก พ่อพลายชอบแช่น้ำเหรอ
พอพายชอบแช่น้ำไงพอพายกับสกอร์ตูดเหมือนกันแหละเงียบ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 เลย เกยเกยตดหมงเกยเกย อะไรตีลังกาละหนู
อ้วนครับอ้วนครับ อ้วน อ้วนครับลูก หันหน้าแดงๆมาให้แม่หน่อยเร็ว เยอะ
ผมจะออกคอก
หันตูดให้แม่ทำไม เต้ให้บบุญจี อ้วนครับวันนี้เดินเหนื่อยอีกแล้ว <laughs> วันนี้เดินเหนื่อยอีกแล้ว อ้วนขอแม่
พ่อไม่ได้ไปเหรอพ่อ ไปนู่น
เนาะทำไมจะไม่ไป
เดี๋ยวไปพร้อมพ่อเลยกัน
เราก็ไปทุกเชือกอะ
เชื่อเหรอไปทุกเชือก
หน้าแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าแน่หน้าแดงๆอย่างนี้จะไว้ใจไหมได้ไหมก้า <coughs> อันนี้ไปเดินออกกำลังกายอีกแล้วอ้วนบอก
ไปเชิญมาให้ฟังนะ
ชื่นใจ ชื่นใจอะ อ้วนครับ เมื่อคืนหนูนอน โอ้ย เมื่อเช้าเห็นนอนอยู่ฝั่งนู้นนะ
เป็นนักศึกษา
เนอะ เขาก็ว่า เอ๊ะ ช้างหายไปไหนอะปกติมันจะนอนเอาหัวมาทางนี้จะเห็นขาวๆนู่น นอนอยู่ทางนู้น ตื่นขึ้นมาตอนตี 5ยังไม่ตื่นเลย ตื่นไปเข้าห้องน้ำ โอ้
ยังไงก็คุยคาถาเลย โอ้โห ตั้ง เราก็จับเป็นโพไป ไอ้บางทีมาจากก็มวยไงจี้เลยปะเลยเลย
ไอ้ดิ่งกันหอยจำจังหวะเนาะ
ก็แหละตัดจับ
ยังจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีก นู่นนู่น นี่มันแดดจะออก สวัสดีค่ะนะคะ คอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะคะ สวัสดีกันยามเช้าจ้า
ประธาน เงียบ
เตรียมตัวออกเดินทางได้นะคะ อ้วนจะเดิน ฮะ ต้มยำมะลินะ ต้มยำกล้วยฮะ ว่าไว้ เดี๋ยวแม่ควาญจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพ่อควาญก็จะพาน้องไปแล้วนะคะ ในแม่ควาญขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ